ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิวไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็มาแล้วกับงานใหญ่อย่าง KuaiShou 1001 Night นะ ซึ่งการันตีได้เลยค่ะทุกคนในงาน KuaiShou stage อลังการงานสร้างแน่นอน ซึ่งหนุ่ม INTO1 Stage งานเมื่อวานคืออลังมากๆค่ะ ซึ่งหนุ่มๆมาขึ้นแสดงกับเพลง Go Further ค่ะทุกคน คือเห็นรูป stage ที่ปล่อยออกมาแล้วคือแบบอดขนลุกในความอลังของ stage ไม่ไหวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ จอ LED ข้างหลังนะคะ แล้วก็มี stage ที่เป็นแบบว่า prop คล้ายๆเกลียวคลื่นให้หนุ่มๆได้ยืนร้องเพลงกันนะ ซึ่ง prop เกลียวคลื่นเนี่ยแอบคุ้นๆเหมือนเคยเห็นค่ะทุกคน เหมือนเคยเห็นในโปสเตอร์ Ocean of the Dunes ของหนุ่มๆ INTO1 นะ ใส่ใจมากๆนะคะ แล้วนอกจากที่หนุ่มๆจะมาแสดง stage Go Further แล้ว หนุ่มๆก็คือมีการเลียนแบบหน้าอีโมจิด้วยค่ะทุกคน โอ้โห สร้างมีมแบบได้น่ารัก แล้วก็ฮามากๆนะคะ สมเป็นสไตล์ INTO1 นะ เดี๋ยวอันนี้นะคะเราจะมาเริ่มดูจาก stage ของ Go Further กันก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามาดูกันว่า หนุ่มๆกับอีโมจิเนี่ย ทำหน้าได้เหมือนกันขนาดไหนนะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกับตัวอีโมจิเลยนะคะทุกคน โอเค ไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมกับ Stage Go Further กันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม เสียงธรรมชาตินะ เสียงลม เสียงกระดิ่งนะคะ กระดิ่งลม แล้วก็เป็น stage ที่เป็นแบบเดียวคลื่นนะ เสียงนกนางนวลก็มา โอ้ โอ้ มันให้ความรู้สึกแบบ power มากๆอะมีพลังมาก โอ้เดี๋ยวยี่ โอ้ขนลุก สายตา มิกะ พี่ Riki นะคะ ก็สั้นตัว พี่ป๋อ โอ้สายตา เสือจิ้ว เฉ โอ้ ค่ะ
闪耀着的光束，我们同行在万里的路，一步一步自我在重塑。我的那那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 那，让梦境中路。
ตัว
不需要接近住我们抵达，就迈出探索步伐。舍得风景里虚化，行走在我们脚下。无数你来去，如出你那眼睛，
ไฟไฟ ว้า
执着千帆左近，午夜。 Into one of the road。其余战士灵魂与人海，灵魂对台湾前冲姿态。 We can break the rules。四海同一种存在，一起创造未来。 We wanna find the truth。沿着自己的风物，怎么可能
หยวนหยวน
我们在拉开序幕。的光束，我们同行在万里的路，一步一步自我在重塑。我的那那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 那，
โอ้โหภาพข้างหลัง หยวนหยวนพายพาย
让梦境闯入。我们同行在万里的路，一步一步自我在重塑。我的那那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 那，将梦境闯入。
โอ
我们同行在自己的路。
้ โอ้ ทำไมรู้สึกว่ายังดูไม่ได้หนำใจ เพราะมาก ช่วงที่หนุ่มๆร้องประสานเสียงอะแล้วก็มีการแบบว่าร้องส่งต่อกันเป็นทอดๆเดี๋ยวทุกคนคือมันแบบเอามันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็ดีงามแล้วก็ขนลุกมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทำนองเพลงที่ให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นมีพลังมี power หนักแน่นนะให้ความรู้สึกแบบฮึกเหิมอะทุกคนเป็นเพลงที่ พอฟังแล้วรู้สึกแบบฮึกเหิมรู้สึกขนลุกรู้สึกว่าได้รับพลังที่ถ่ายทอดออกมานะดีงามมากๆนะคะ stage คือแบบมี จอข้างหลังอะภาพจอข้างหลังคือแบบมีพลังมากๆเลยอะทุกคนให้ความรู้สึกแบบ โอ้โหเป็นนักรบ แล้วก็หนุ่มๆนะคะร้องเพลงออกมาได้ดีมากๆเสื้อผ้าหน้าผมดีมากๆและนอกจากนี้การแพนกล้องคือ เจ๋เลยให้เป็นเลยเต็ม10นะคะแผนกล้องดีมากโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกับ <laughs> หนุ่มๆ INTO1 เรียนแบบหน้าอีโมจิกันบ้างนะคะว่าเหมือนมากขนาดไหนนะ ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง เหมือนเด๊ะๆเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ <laughs> Liu Yu Liu Yu เนี่ยคือแบบ แล้วก็ทำตาแบบว่า detail on point มาก detail มาเต็มทุกคน มาต่อกันสร้างตัวนะคะ มองยังไงก่อน ไม่ได้มอง มองไม่เห็น น่ารัก ไม่เหมือนตรงไหนทุกคน มิกะ ยิ้มให้เห็นเลยว่า ตาฉันก็ยิ้มนะ คือยิ้มออกทางหน้า มือที่ขยุ้มหัวอยู่นั้น มือที่ขยุ้มหัวอยู่นะ ขอเวลา10วิในการ appreciate ชื่นชมกับซีนนี้ค่ะทุกคน อ๋อ สู่คิดแล้วกับฉากนี้ เหมือนไหม เหมือนนะ คือเป็นอะไรที่แบบ ขยุ้มหัวแล้วก็คือแบบมองตามไปด้วยอะทุกคน สายตา อาจจะไม่เห็นสายตา เพราะว่าโดนผมบัง แต่คิดว่าสายตาน่าจะต้องอ่อนโยนแน่นอนเลย ของหลิวอี้นะ ก็คือแบบน้องนายคือแบบ ห่าวคือ น่ารักมากๆ น่ารักสุดๆ โอเค ยาวไปละ มาต่อกันเลยค่ะ ขยุ้มหัว หลินโม่ หลินโม่ลูก หลินโม่คือแบบหันแล้วหันอีกหันแล้วหันอีก พี่ป๋อนะ เหมือนเดะ แล้วก็เจียหยวนนะคะ เหมือนเดะขาดก็แค่ที่คาดผมสีแดงเท่านั้นแหละ ที่เหลือเหมือนเป๊ะ มาดูไพ่พายกันบ้าง ว้า โอ้ยรอยยิ้มพิมพ์ใจ ไพ่พายของแม่ เคยอยู่คือแบบ เป๊ะ คารวะ กงสีฟ้าชายนะ แล้วก็มาต่อกันนะคะ กับ สวยเจ๋งของแม่ AK น่ารัก รอยยิ้มพิมพ์ใจน่ารักมากทุกคน คือมีมทุกมีมของหนุ่มๆ คือบอกเลยว่าอ๋อ สุขิสุขิ แค่งานเมื่อวานคือบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ได้เห็นอะไรแบบนี้นะ ดีงามมากๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จบช่วงหวีดเพียงเท่านี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Reaction ในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มีจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ไว้หวีดกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย